ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร แลกเงินหมื่นหนึ่งครับ ได้ หกล้านเจ็ดแสนกีบ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family อยู่ที่ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ เมืองอัสสพร วันนี้เราจะมา สั่งของเครื่องที่จะไป ก่อสร้างห้องน้ำแล้วก็ยกบ้านเทปูน ให้น้องโดนัทนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สองหมื่นเก้า สามสิบ ค่าเครื่องล้านแรกครับ
ละเอียดว่า
สองหมื่น
ว่าเฮ็ดนำโครงการเด้
เก้าพันสองร้อยยี่สิบบาทล้านแรก อันอีกเหลือพวกปอกพวกหยังอีกได้บ้าง จะเฮ็ดส่วน อ่า สองหมื่น เก้าพัน
เจ้าบ่เน็บแบบนี้นี่
นี่ เป็นสามหมื่น
อืม
ลบมันก็ได้
อยู่ลาวต้องแบบนี้นะแม่นี่ต้องเน็บแบบนี้ฮอดฮอดหมื่นแล้วต้องเน็บแบบนี้มันยังง่าย
เออ
โอ้
ก้อนเพิ่นน่ะเจ็ดร้อยแปดสิบ
มันมีสมุดข้างในเลยนี่จดไว้จ่ายเงินเท่าไหร่
ก็เฮ็ดโครงการนี้เนาะ
อืม
อืม
เห็นโครงการยัง
เจ้าภาพเพิ่นสิได้อั่นสบายใจเนาะ
พอละเอียดก็ยังซ้ำนี้ แม่น ละเอียดแท้
ว่าเพิ่นเอาเงินไปใช้แน่
แม่นเลย
ได้เอาให้ผู้สาวน้อยจักพันจักพันก็บอกไปในหั้น
เออ เจ้าเส้นไหนก่อนในผู้รับเงิน
เจ้าเจ้าเจ้า
เออเส้นซื้อเจ้าเนี่ย
ตัวนี้เนาะ
เออ
ที่ซื้อแท้นำเนาะ
เออบ่เป็นหยัง เออ
สอบเก้าพันเท่าใดก็น้องดิน
อ่า ส่ง
ตอนนี้เรากำลัง จะเดินทางไปบ้านน้องโดนัทนะครับ บ้านน้องเดิน โอ้ระวังเด้อ ระวังเด้อบ่าวหวดโอ้ยโหดคักอีหลีครับทางเพิ่น ทางปราบเซียนอย่างดีเด้อ โอ้ไปครับ
โลกกลางคืนน่ะดินเข้าในนี้นะ
ตอนนี้ <coughs> สร้างครับเจ้าของร้านเพิ่นก็มาเบิ่งทีครับเบิ่งทางว่าจะเอารถเข้ามาได้บ่ ครับ เครื่องมันหนัก ปูน ปูนทรายครับ
บอกจืดไปเลย
สบายดี
สบายดี
แม่น้องโดนัทกินข้าวเที่ยงแล้วบ่นี่
ยัง
เออพอดีเรามากินข้าวเที่ยงนำกัน เออ นี่ครับ โอ้ เตรียมสถานที่แล้วครับ โอ้ลือออกเลยเนาะตอนนี้เนาะซ่านตอนนี้เนาะ ลือซ่านออกเลยจะเฮ็ดเตรียมเฮ็ดห้องน้ำ
เจอผาลงตุยมาแล้วของโคตรซ่อมพี่ก่อนเนาะเออซ่อมโคตรพี่ก็ได้
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปหาน้องโดนัทก่อนมีอย่างมาฝากเพื่อนแน่มื้อนี้ครับ สบายดีน้องโดนัท
สบายดี
อ๋อแห่งงามตัวมื้อนี่บุญเนาะ ชนสีชมพูเลย นี่ครับ มีพอดีมี เอฟ ซี เอใจดีครับซื้อฝากซื้อกุ้งกับหมึกมาฝากน้องโดนัท ดีใจบ่น้องโดนัท
ดีใจ
เปิดเบิ่งดูตัวใหญ่บ่ เฮ็ดกินน้ำนี่แล้วได้ให้กินน้ำในเด้อ
โอ้ย
เออพี่
แกะแกะได้อยู่แบบนี้เนาะ
กุ้งหมึกก็มี
เดี๋ยวเราจะเอามาเฮอแล้วอยู่กินอยู่กินน้ำข้ออยู่นะ
อืม โอ้ยถือมาให้ตั้งแต่ไอ้ มุกกูได้นี่หิวคามานั่นน่ะ
หิวขึ้นหนึ่ง
เออ
ขึ้นเหอะขึ้นรถอีกบ่
เออขึ้นรถ <laughs> สองต่อสามต่อบ่ได้นี่นะ
โอเค
ดึงรถโน่นนั่น
เอามีดนะซอยเอานั่น
เออ เออโอ้กุ้งตัวใหญ่บ่
โอ้หลานแม่บ้านบ่นี่นะ
หลานแม่บ้านแน่เนี่ยนะอายเรานะ
น่ะโอ้
เออ อายเห็นอายแม่นางคนนางงามได้
แต่มัน แต่มันเป็นวาสนาดีเนาะบ่ได้บุญน่ะมี เอฟ ซี ใจดีจะ เฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดหยังให้อีก
อืม
เขากำใหญ่แล้วผม
เบ้
พูดน่ะบาดโดนใส่โดนัทเบิ่งกันนะยกขึ้นเบิ่งกันนะโดนัท
อทางกงทางมึกขนาด
พูดน่ะ
อืม
ทั้งกุ้งทั้งหมึกแช่เย็นมาอีก
เอา
โอ้ย
อืมยากเลย
จะเฮ็ดหยังกินโดนัท
นี่ยังพูดเมนูเลยมึงนะ
เออไปไปถามแม่ดูแม่จะเฮ็ดหยังกินลวกบ่หรือจะผัด
โอ้ไม่กินมากเลย
มีน้ำจิ้มอยู่บ่เบิ่งกันนะน้ำจิ้มซีฟู้ดเออน้ำจิ้มซีฟู้ดลวกกินก็แซ่บตำบักฮุงกินเฮาซื้อบักฮุงซื้อ มีหมูมาอีกพี่ บักเงาะก็มีพุ่น
อืมขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแหละ
ครับเอาขอบใจเพิ่นนะ
ขอบใจหลาย ๆ เด้อที่ป้าเพิ่งฝากของมาให้หลายเลยมื้อนี้
เออ เออ
<laughs> ขอบใจหลาย
อ่า มื้อนี้ก็ไป ซื้อจ่ายค่าเครื่องให้น้องโดนัทแล้วครับเกือบ สามหมื่น ละบิลแรกครับยังจะได้ไปจ่ายอยู่ดีใจบ่น้องโดนัท
ๆ ดีใจ
โอ้ย เอฟ ซี เพิ่นก็ใจดีครับก็ดีครับ
ก็ไม่เอาทุกอย่าง
จะได้ห้องน้ำได้ ยกบ้านอีกถึงจะเทพื้นอีกได้โดนัท
ยูทูบเบอร์เพิ่นจะมาป้าอันสาวน้อยเพิ่น
อืม ครับผมอาโดนัทโชว์ฝีมือเด้อ
โดย
นี่ครับผู้นี้สร้างสบายดีสร้าง
เจ้าสบายดี
นี่แหละครับเพิ่นก็เป็นสะเป็นนะเป็นญาติของน้องโดนัทนำก็จะเป็นสร้างเฮ็ดให้น้องโดนัทนำไว้ใจได้อยู่ดอกครับผู้นี้เพิ่นเป็นญาติกัน
ตกเจอ
ฝีมือเยี่ยมเพิ่นว่ารับงานมาหลายครับ ห้องนั้นหนาคือเพิ่นว่านี่แหละ
เดี๋ยวบ่เลขพระเจ้าพร้อมนะ
ฮะ
มือเจ้านะ
บ่ มีกระเบื้อบ่มื้อนี่โอ้ ตัวไหนล่ะ เลขกระเบื้ออีหยังล่ะพี่กระเบื้อ
เลขหนึ่งกระเบื้อง
ตัวไหนล่ะ
นี่น่ะมันออก บ่ได้ สิบเก้าห้าเก้าเก้าเก้า
เออ
เนี่ยกระลำมันบ่เลขนี่ไปเด้อจ้าพื้นเขาล่ะ
โอ้ บ่หนีเลย
อืม
มื้อมื้อนี้วันหยังมื้อนี้
มันพุ
วันพุธหัวเลขแม่งกระเบื้อเด้อนี่แม่งบ่หนีเลยนี่มาเฮ็ดเอ
แม่นเลย
โอ้ปกติมันต้องย่านคนเด้นี่น่ะ
แม่นเลย
เออเนาะ
เออจะ
จับบ่หนีเลยมื้อนี้วันพุธ มาให้โซ่บ่มาบ้านน้องโดนัทนี่มาซอย
เออมาซอยนั่งโดนัทแหละ
มาซอย น้องโดนัทนี่
กำลังแปลงข้างเฮายามฝนก็มันยาก
อืมพูดน่ะ เฮ็ดก็เฮ็ดยามฝนครับมันจำเป็นเด้
แม่นเลย
พอดีมีความพร้อมยามหน้าฝนดีแล้วล่ะมีคนซอย เออลำบากจักหน่อย วันที่สิบเอ็ดอีตัวสิบสองเด้อเพิ่นจะมาเยี่ยมเฮ็ดเร่งมือซอยแน่เด้อ ระดมพลเนี่ย เพิ่นจะมาเบิ่งผลงานมาเยี่ยมน้องโดนัท เอฟ ซี ใจดี วันที่สิบสองครับ เพิ่นมาเพิ่นนั่งเครื่องมาจากไอ้ กรุงเทพมาเบิดค่าเครื่อง หมื่นกว่าไปกลับจองตั๋วเรียบร้อยแล้ว
แม่นเลย
เพิ่นเพิ่นเพิ่นไปไอ้นั่งนะพร้อมหน้าเพิ่นบ่ได้ปรึกษาเฮา นั่งไปลงเวียงจันทน์แล้วต่อจากเวียงจันทน์มาสวรรณเขต เลยเบิดสองต่อเลยตามจริงนี่เฮามาเฮามาอยู่นี่ก็ได้นี่ พี่ครับเฮามาลงเลยนครพนมก็ได้แล้วก็ขามมาบุกโลดนะ
แม่นเลย
เพิ่นบ่ได้ปรึกษาเฮาบัด
เพิ่นเลยไปในนั้นเนาะ
เออเพิ่นเลยไปแน่นั้นอ่าบ่เป็นหยังเพิ่นว่ารอบแรกศึกษางานไว้ซะก่อนเพิ่นว่า อ่าได้มาเยี่ยมน้องอีกครับพุ่นน่ะ สร้างเพิ่นก็เฮ็ดแปลงทาง
เออเป็นทาง
โอ้บ่หนีอีหลีเบิ่งแน่ พุ่นน่ะ
บอกเลขนะ
เลขแม่งก็เบื่อเด้อมื้อนี้เด้อ
บอกเลขแล้วต่อแรง
บอกเลขคักๆเด้อนี่นะมื้อแรงนี่นะ
แค่นี้แล้วพอเลย
พี่ เอาโลดตัวละ สิบพัน
แล้วมีใช้เอาเนาะ
น้องโดนัทเพิ่นว่าจะไปส่วนน้องเกดมาเฮ็ดแต่งกินน้ำครับ ซอยกันนั่นน่ะเพิ่นเป็นพี่น้องกันเด้ มันก็จะหนักคือเพิ่นว่านี่แหละรถเพิ่นขนเครื่องน้ำเนาะ
เออหนักเลย
เพิ่นบ่กล้าแต่แม่นไอ้รถธรรมดารถจักรมันก็ได้รถนี่นะ ขนเครื่องมันหนักเด้
สบายดี
ครับมาแล้วครับนี่โดนัทมาถือไปรถนี่ไปแต่งเทเดียวรถ สบายดีน้องเกด
สบายดีจ้า
โอ้น้องเกดกับมาซอยน้องโดนัทแต่งกินน้ำครับ
มันไม่ใช่
มีลวกกุ้งลวกหมึกเด้กินกับตำบักหุ่ง กับปิ้งหมู สามเมนูกับพ่อเหมือนเฮา บ่ต้องเฮ็ดหลาย ครับ มีแต่ผู้งามๆเด้ครับ สาวผู้ไทย
อ้าวเพื่อนสาวผู้ไทยจ้าบอกพี่น้องเพื่อนเลยนะ
พี่นะ
เอาจ้า
มื้อนี้
มาเอา
มื้อนี้วันดีวันดีมื้อนี้
พอแล้วเรียบร้อยแล้ว เอาสาวผู้ไทยคนงามมาจ้า ตีลำตีตีตี
ไปจ่ายเงินซื้อเครื่องกลับมาครับ
ปีน้ำนี่
น้องโดนัทเฮ็ดแล้วกินเรียบร้อยละ คือเฮ็ดเก่งเลยน้องโดนัท ปาดมีหยังแน่โดนัท
รถลงรถนั่นเสือ
มีลวกกุ้งแล้วก็ลวกปลาหมึก
กัน
พูดอ่ะ
แล้วก็ตำมะฮุ่ง
ปาดลวก
แล้วก็ปิ้งซีน
ปิ้งสิ้นก็เรียบร้อยตำบักหุ่งก็เรียบร้อย ฝีมือไผแน่เนี่ย
เกดตำมะฮุ่ง
โน้น้องเกดคือเฮ็ดแนวกินเก่งเลยน้องเกด กลับมาแล้วบ่ได้ทาย
แม่ไม่ได้
บ่ได้ทายไอ้เฮ็ดแนวกินซ้ำโอ้ยสูตรสูตรไอ้มักคือเก่าบ่น้องเกดนี่
สูตรโดนัท
โอ้มื้อนี้สูตรโดนัทปิ้งบ่
แม่
อืมครับครับมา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 เอากินเลยนั่งเลยไปมาสั่ง
ติดเข้าเอามา
แต่จัดจักชุดแล้วนี่คือ
ยิบรถ
มื้อนี้เพิ่นไอ้เฮ็ดแนวกินไว้ครับไอ้
แจ็คโต
บ่ทันน้องโดนัทบ่ได้ทันได้ทายน้องโดนัทเลยครับ กับน้องเกดเอาท่านทายตอนกินเอาซั่น เอาสร้างมานั่งพี่ละ
นี่ไปสร้างนะ
มาวงพี่สร้างนะ
คนจะเห็นได้คน
เออ
เองอิ่มไหม
คนจะเห็นได้สร้างไปนี่แหละ
ไม่ท่าแล้วก็อิ่มแล้วบ่
อัน เอฟ ซี คนจะเห็นช้างเด้ควายหรือพี่
อืม เอา
เอ๊ะมานั่งคนเดียวเลย
นี่ นี่ละสร้าง
มามา
แม่น้องโดนัทกับมานั่งพี่ละ
ที่มาคือลูกพี่ละ
วงใหญ่พี่ อ่ะ
รู้มีแต่สี่สามกันเลยนะ
อืม
สี่เต็มส่ง
มากินมีมีทำไรก็กินน้ำกันนี่ละ
มามามาเข้ามา
เด้อลุงตุยเด้อ
มามามา
มา
อืม นี่ครับเอาน้องโดนัทส่วนนะ
มาเด้อมากินข้าวน้ำกัน
ครับ เอากินเลยน้องเกด เอายับไปส่วน เอฟ ซี นะน้องเกด
มากินข้าวน้ำกันเด้อจ้า
ไปครับเอา มีมีเท่าไรก็กินน้ำกันนั่นแหละ
มาเพราะว่า เฮ้ยป้าแกเฮ้ยพุ่นไปเอา
โอ้
กุ้งอยู่พุ่นบุราเอาเอาไปซื้อถ้วยนั่นไป
ครับ มื้อนี้มากิน ลวกกุ้งลวกหมึกครับปิ้ง ปิ้งหมูตำบักฮุงครับ
สาวก็ลงมือเนี่ย
อ่าเดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตซิมตำบักหุ่งลวกกุ้งกับน้องโดนัทกันเด้อครับ
ตอนนี้ฮอตบ่ายโมงก่อนก่อนต้องกินข้าวก่อนกินข้าวแล้วเจอเดี๋ยวไม่มาน้องโดนัทเห็นน้อง
เป็นไงน้องเกดกินข้าวแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่
โดย
ครับกินข้าวแล้วก็มีของหวานอีกเด้อครับนี่ มีของมารอเล็กน้อยอีกเด้อครับทั้งขนมทั้งของหวาน ตะเวน
ของ
น้ำก้อนอยู่ข้างหลังนะน้องเกด แซ่บบ่โดนัทกินข้าว
แซ่บ
โอ้บักลอยคันคันมาเยอะแล้วมันลงมา
อืมครับ แบ่งให้เพิ่นนำนะบ่ต้องเทเบิด แบ่งใส่ถุงไป
เรามาน้องเยอะเยอะขนมไปใช่ป่ะมาน้อง
นี่ครับ
เฮ้ยเราบอก อายุประมาณนั้นจ้ะ ยุบขนมไปประมาณนั้น
นี่ครับ นี่
บ่ให้เบิ่ง
เป๊ปซี่มีหมักเงาะมีขนม ตะเว้นครับมาฝาก สาวผู้ไทย น้องเกดครับ คุณน่ะน้องเกดก็งามงามครับคุณน่ะ น้องเกดน้องโดนัทกินข้าวแล้ว
เอาเพื่อบูชาสามน้องแล้วย่าดอกน้องละห้าแสน
เบิ่งมุมใดก็ซื้อเจ้าสองสามนี่ก็ได้
สามน้อง พระเจ้าส่งมาให้แห้ง
มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีมื้อมงคลครับเริ่มเฮ็ด บ้านเฮ็ดห้องน้ำให้น้องอันน้องไอ้ โดนัท
น้องอาโดได้
<laughs> น้องโดนัท
น้องอาโนได้อาโนนม
มันมีได้กว่าจะบอกนั่น คนเข้า
มันก็โชคดี เอฟ ซี มันใจดีเมตตาครับ
ได้กินปั้นยาแล้วตอนนี้
นานานี่ มายุ่ง นานามีจะสามน้องจะมาแต่ชื่อ
นี่คือสูบยา
มาได้แล้ว
วันที่
มาได้ผมเติมเติมมาได้
วันที่สิบสองเด้อน้องโดนัทเพิ่นจะมาเยี่ยม
ทุ่ง
โดย
ไม่อยากไปเลยกับแม่แล้วแต่ว่ามันมันอยู่เทียนลูกกูเกินข้าวกันน้องลูกกูเลยแต่ว่าได้สามน้อง
โอ้สี่สิบสองเอฟซี เพิ่นจะมาเยี่ยม ตุ๊กตุ๊ก family
ผู้เป็นซอยเหลือน้องโดนัทนะครับ
สามตัวลูกมันขึ้นสามตัวได้สามน้อง
จะมาเยี่ยมวันที่สิบสอง
มาเยี่ยมฮอดเฮิรนเด้อมื้อนี้
แล้วก็
เข้าพรรษาวันที่เท่าใดเหรอ
ฮะ
เข้าพรรษาสิบเอ็ดหรือสิบสอง
สิบห้า
ฮะ
วันวันที่สิบสองบอก สิบห้าคำ วันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้นะเบิ้งสิไลเบิ้ง
ไล่เบิ่งกันนะ
วันนี้
หาได้ไป ทาย
วันที่สองเจ็ดคำ
ผู้สาวใส่ไอ้บาท ป้อนบาทเนี่ย
คำวันที่สอง
อลังการนะ
ที่สองที่สาม
คนหลายหมดว่าหวด
หาดอกแก้วข้างหลายนะสาวมาหาดอกแก้ว
หลาย
อืม
พอดีวันที่สิบเอ็ด
วัดหาดอกแก้ว
ประมาณ
เอาซิมเลย
ประมาณวันที่สิบเอ็ดนี่แหละ
อาโดนัทส่วนนะ
มาเด้อมากินข้าวนำกัน
ครับ
แล้วก็โยนมือนี่มันได้โซ่
ทั้งขนมทั้ง หลายคักแนวกินครับ
โตแดงๆก็ได้ไหมนะ
น้องเกดกำลังเสิร์ฟอยู่
เรื่องกินของหวานน้ำเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกินข้าวแล้ว
สองน้อง ได้ไหม ได้ห้าน้อง ได้ก่อนสามน้อง บางหำน้องนึงกีฬาน้องนึงตะกับ ทำคนละน้อง ในในก่อน
สวัสดีครับหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วครับไอ้มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีมื้อมงคลอีหลี ไอ้ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีครับผมผู้ใหญ่ใจบุญ ที่เพิ่นได้สร้างห้องน้ำให้แน่ได้ไอ้ ยกบ้านให้น้อง น้องโดนัทแน่ได้ เทพื้นให้นำครับผมมื้อนี้ก็ได้สร้างเครื่องสร้างหยังมาเรียบร้อยแล้ว ยังให้เงินน้องโดนัทใส่อีกครับ สองพันห้าร้อย บาทครับผมเป็นเงิน หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นกีบครับ
ปาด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 
มอบให้น้องโดนัท
โอ้ไหว้สวย
ครับผม นี่ครับ
เพิ่มให้อีกแน่ไหว้สวย
แล้วก็ ยังบ่พออีกบาทนี่ ยังให้แม่อีกครับให้น้องโดนัท สองพันห้าร้อย ให้แม่อีก สองพันห้าร้อย บาทเป็นเงินหนึ่งล้าน หนึ่งล้านหกแสนห้าพันกีบครับผม เอา เอาเอาขอบขอบให้อวยพรเพิ่นนะขอบใจเพิ่นนะ
ปาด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 
ก็ขอให้อ้ายสุขภาพแข็งแรงเด้อ ขอให้ธุรกิจรุ่งเรือง หาเงินหาคำก็ให้ได้ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ
เอาแม่น้องโดนัทเดี๋ยวครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อเอฟ
เว้าในแม่แม่น้องโนนา
ซี
ซ้ำน้องสะบอกนี่
ที่ ส่งเงินมา
ซ้ำแม่สะบอกนะ
ที่สำลูกทำไม
เออเพิ่นก็ยังเว้าว่าได้เป็นมาไดครับเอาแต่ว่าก็ดีใจเนาะ
แม่งเว้าอยู่
ดีใจที่มีเอฟซีเพิ่น
แม่ดีใจโพดแม่เว้ามีอ้อย
เออเพิ่นเว้าบ่ออกอยู่ๆอยู่ๆบุญก็ล้นทับ
มันเต็ม
ใจโพดกะละ
อยู่ๆบุญก็ล้นทับเลยครับผม
มันเต็มอยู่ในหัวเจอผู้เป็นเอาเอาออกมาไม่ได้
เออ อ่ามันมันอัดอั้นในหัวใจครับผมได้ได้ทั้งห้องน้ำ ได้เฮ็ดเฮือนอีกก็หลายหมื่นอยู่ครับผมอ่าสำหรับไอ้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมที่เมตตาฝากติดตามช่องด้วยครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งไอ้ ห้องน้ำน้องโดนัทนะครับผมขอบคุณครับ
ยังยังยังมีเลยยังมีเลย
พี่ครับ
ตามก็จะเพิ่มกันไปมองเลิกก็
เพิ่นได้เงินแล้วเพิ่นก็เอาไปเสี่ยงไว้อยู่ตรงเฮือนเหมือนครับ เสี่ยงไว้ดีๆเด้อ ไว้ไว้ไอ้ไว้แจใดเราบอกนำแน่ พี่ครับโอ้ยเพิ่นก็ดีใจอีหลีได้ห้องน้ำล่ะ ดีใจบ่โดนัท
ดีใจ
พี่ครับมาเบิ่งน้องโดนัทมาคุมงานเองเลย แม่น้องโดนัทดีใจบ่
ดีใจ
โอ้ยพี่ครับ เดี๋ยวจะพา ไปเบิ่งโอ้ ขุดง่ายอยู่เนาะ
นาย
โอ้ยน้ำออกละ
อุตสาหน้ำไปพร้อม
สองปอกคู่กันได้ได้ครับนี่ เฮ็ดสองปอกเลยโอ้ยบ่มีเต็มบัด
งานงานแตกน้ำแตกเลย
อืมน้ำแตกน้ำแตนเด้อ อืมครับ ดีใจครับ
กำลังเริ่มเฮ็ดใหม่เลยครับผมน้องงามดี
มื้ออื่นไปไสล่ะนี่
มื้ออื่นไปดำหน้าแล้วมื้ออื่น
บ่ไปดำนาบ่มื้ออื่น วันละเท่าใด หน้าเจ้าของบ่
น่าจะของไปดำหน้า
อืม น้องโดนัทไปไสมื้ออื่น
มื้ออื่นนี่บ่ มื้ออื่น มื้ออื่นบ่ได้ไปไส
อ่า เดี๋ยวมื้ออื่นจะ
อยู่ให้กินให้ซ้างแล้วมืออื่น
เออแต่งกินบ่ เออเออ ครับน้องโดนัทสาวผู้ไทย เอาสำหรับคลิปไอ้มากินข้าวกับน้องโดนัทแน่มาไอ้ซื้อเครื่องมาไอ้เบิ่งสร้างเฮ็ดไอ้ห้องน้ำให้น้องโดนัทครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family นำเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับอ่ะเดี๋ยวไอ้ก่อนจะจบก็เอาโดนัทอยากฝากให้ขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะ
ขอบใจ เอฟ ซี ทั้งหลายและก็ขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่รับชมคลิปแล้วก็เอ็นดูแล้วก็ support เด็กน้อยผู้นี้เด้อ
อวยพรให้เพิ่นนะ
แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮ็ดหยังก็ขอให้รุ่งเรืองหาเงินหาคำก็ให้ได้เด้อ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ โอ้ครับหลายอีหลีครับ เทิงปูน ปูนจักสอบแล้วนี่ ปูน
แดงสหกศอก
อืมครับปูนอุ เอาไปเฮ็ดห้องน้ำแน่
ต้นปลาย
เทพื้น เทพื้นให้น้องโดนัทแน่ครับพุ่นน่ะ เทิงปูนเทิงอิฐ โอ้ โชคดีอีหลีครับพุ่นน่ะน้องโดนัท อิฐ อิฐก็บักหลาย ครับ